BLOXTH ต้อนรับเปิดเทอมสิทธิพิเศษซื้อ หนึ่ง แถม หนึ่ง ซื้อ หนึ่ง แถม สาม และยังมีมินิเกมลุ้น unit สุดคุ้มสนใจเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับผม
สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับผมในวันนี้ก็อยู่ผม Seeker ที วีอีกแล้วนะฮะซึ่งวันนี้นะครับเราก็อยู่เกม Roblox นั่นเองนะวันนี้ก็อยู่ใน map เอ่อ Toilet Tower Defense นั่นเองนะครับผมนะฮะเราไปดูกันนะครับนะซึ่งมีการอัปเดตนะวันนี้นะครับผมนะผมมีงบอยู่ประมาณสามแสนกว่านะครับผมนะก็มีตัวใหม่เข้ามาเป็นตัวระดับ godly นะครับผมนะมีโอกาสแบบไอ้เหี้ยมึงกะจะให้กูเล่นจริงเปล่าวะอะไรอย่างงี้นะครับผมนะเดี๋ยวไปดูกันเดี๋ยวผมจะกดอ่าเขาเรียกอะไร lucky นะครับผมนะฮะกดขวด lucky ก่อน boost มาก่อนนะโอเคหนึ่งขวดก็แล้วกันนะครับผมนะดูว่าสามแสนผมจะมีหรือเปล่านะดูดิโอกาสได้มันแค่ศูนย์จุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์ไอ้เหี้ยเฮ้ยมึงจะปล่อยกูเล่นจริงไหมเนี่ย <laughs> แบบน้อยจัดนะครับผมนะ โอเคเดี๋ยวเราจะมาลองเปิดสุ่มกันเลยดีกว่านะครับผมนะสับเอ่อตัวแดงนะครับถ้าผมได้มานะ Sandman นะครับผมนะผมก็จะแจกนั่นเองนะสับใครได้แบบว่าอยากจะได้ Sandman นะก็โหลดอ่าเขาเรียกอะไรแอปที่อยู่ใต้คลิปผมนั่นเองนะครับผมนะแล้วก็ทำการแคปหน้าจอแล้วก็ส่งมาในเพจผมนั่นเองนะครับผมนะได้กี่ตัวแจกเท่านั้นนะครับผมนอนนี้โอเคฮะกดสุ่มไปเรื่อยๆนะครับผมนะดูว่าผมจะได้หรือเปล่านะครับผมนะสำหรับอ่า godly นะครับผมในนี้ โอ้กี่รอบแล้วเนี่ยไม่รู้ฮะเราเปิดโอ้ได้แล้วฮะตัวหนึ่งนะครับผมนะสำหรับตัวแดงนะครับผมนะฮะรีบโหลดเลยนะครับผมนะนี้ โอเคเปิดต่อ เป้าหมายเราจะอยู่ที่ตัวฟ้านะฮะหรือว่า godly ในอ่าตัวแดงผมมาอีกแล้วทุกคน เอาตัวแดงออกมาอีกแล้วเฮียออกมาทีจะสามตัวติดเลย สามคนนะครับผมนะรีบโหลดเลยนะครับผมนะนี้เดี๋ยวก็จะสุ่ม ใครอยากได้ เป้าหมายของเรานะคือตัวน้ำเงินนะครับผมนะตัว godly นั่นเอง ผมว่าผมไอ้เหี้ย ครั้งที่แล้วนะผมสุ่ม godly ไอตัวนั้นอะคือ งบประมาณ สี่แสนป่ะหมดไปแสนเดียวก็ได้แล้วนะแต่นี้แบบมันใช้เยอะจัดมันใช้แบบสุ่มสิบรอบใช้สี่พันห้าไอ้ที่โคตรเยอะเออ นี่มันกล่องละห้าร้อยเลยที่แพงจัดเลยทุกคน ยังยังเงียบฮะตอนนี้ยังไม่มีอะไรโผล่มาฮะ ยังไม่มีนะครับผม ตัวแดงมาก็ได้มา เอาตัวแดงเยอะๆนะผมว่า ตัวแดงมา ตัวแดงก็ไม่มาว่ะ นี่ขนาดกด boost แล้วนะทุกคนกด boost luck อ่ะอันนี้คือผมตัว ไอ ดี ผมมันมีเขาเรียกว่า วี ไอ พี ด้วยนะครับนะแล้วก็ เอ่อมี lucky ด้วยนะครับผมในนี้ขนาดมี lucky ด้วยเนี่ยมันศูนย์จุดศูนย์สามถ้าไม่มี lucky จะได้เท่าไหร่วะ ศูนย์จุดศูนย์สอง หรอ เออ โอ้แม่งไม่ออกมาเร็วทุกคนตัวแดงก็ไม่ออกว่ะ เฮ้ยแม่งไม่ยอมออกจริง ตัวแดงก็ได้มา โอ้โหโอ้ช่วงนี้เงียบเลยทุกคน เงียบกริบ เงียบกริบ เฮ้ยแป๊บนึง โอเค เงียบกริบไอ้เหี้ยแม่งไม่ออกเลยตัวแดงก็ไม่ออก อะไรวะเนี่ย โอเคผมเปิดแชททิ้งไว้ดีกว่า เอาตัวแดงออกมาอีกตัวหนึ่งแล้วทุกคนเห็นปะ เฮ้ยเอาจริงว่าเท่าที่ผมเล่นเกมนี้มาผมเคยสุ่มได้ก็อตลี่แค่ตัวเดียวเองอะเออ โอ้โหแม่งโอ้โห ยังไม่ออกอีกเหรอ ยังไม่ออกอีก ขอหน่อยตัวน้ำเงินตัวเดียวแค่สามแสนกูจะหมดเลยจริงนะนี่ อ๋อตัวแดงผมมาอีกตัวนะฮะทุกคนได้มากี่ตัวแล้วไม่รู้นะครับสับตัวแดงเดี๋ยวค่อยมานับนะอันนี้ ตัวแดงไม่โผล่เลย ไม่ใช่ตัวแดงเลยตัวน้ำเงิน กดเรื่อยๆฮะเราจะไม่มีคำว่าหยุดจนกว่าตังค์จะหมดนะครับผมอันนี้ เฮ้ยไม่เงียบเลยวะ เฮ้ยหมดแน่เลยกูว่าคลิปนี้อาจจะหมดตัวนะทุกคน เฮ้ย แม่งไม่ออกจริง เอาตัวแดงออกมาอีกตัวฮะ เฮ้ยตอนแดงออกมาสองตัวเลยทุกคนเห็นปะ อุ้ยแต่ว่าดวงเริ่มมาแล้วทุกคน ตัวน้ำเงินมาแน่กอลลี่โอ้โหไม่เงียบเลยวะกอลลี่ กอลลี่กูขอร้อง กอลลี่ไม่มา กอลลี่โอ้โหไม่มา กอลลี่ กอลลี่โอ้โหไม่ไม่มา กอลลี่ เฮ้ยใครมันขอแซนแมนเนี่ยไม่เอาจะแจกคนดู เฮ้ยไม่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 มาเลยทุกคน เฮ้ยใครมันมานั่งขอแซนแมนกูไม่ได้ไอ้เหี้ยเห็นป่ะทุกคนเห็นป่ะที่มันนั่งพิมพ์ข้างๆอ่ะ พีซแซนแมน แม่งได้ยากจัดเลยแม่งกอลลี่กูเอ๊ะใครมีตัวนี้บ้างทุกคน ใครสุ่มได้บ้างฮะ ขอยืมหน่อยดิ <laughs> ยืมรีวิวหน่อยกูดูสภาพผมแม่ไม่น่าได้วะจริงๆวะ โอ้โห เฮ้ย แม่งไม่ออกจริงตังค์จะหมดแล้ว โอ้ยดูโอ้โหแย่แล้วทุกคน เอ้ยกูจะได้รีวิวไว้ในคลิปนี้ อาจจะมาเปิดเฉยๆนะผมว่าสามแสน แม่งจะออกหรือเปล่า ผมไม่ออกเลยวะทุกคน ไม่ใช่จะร้องจะร้องจริง อันนี้ก็มาขอแซนแมนข้างๆกูเลย เอ้า ค้างเหรอเน็ตเหรอ
There was once a day that
อ้าวเน็ตเหรอวะ
for you, I'd go and
เอานี้มาละ
just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. Damn, what a hell of a view.
โอ้โหตัวตัวแดงก็หายเงียบเลยช่วงนี้ แม่งไม่ออกมาเลยว่ะตัวแดง ตัวแดงมา ขอตัวแดงก็ได้มาขอไปแจกคนดู แซนแมน โอ้ยเหี้ยแม่งไม่มาจริง ฮัลโหลไอ้ตังค์ผมจะหมดแล้วทุกคน เยอะแม่งไม่ออกจริงอะ พักก่อน ตั้งสมาธิก่อน <laughs> ไอ้เหี้ยก็คือแบบ มัน ศูนย์จุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์ อะไอ้เหี้ยแม่งไม่มา โอเคฮะมาต่อ ดูดิอันนั้นก็ขอไม่หยุดเลยขอแซนแมนกูไม่ให้แค่นั้นแหละ อ่ะถ้ากูได้ก็อตลี่เดี๋ยวแจกเลยตัวหนึ่งมา เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้มันเลยถ้าผมได้ก็อตลี่นะ จะได้ไหมนอ กู เฮ้ยไม่มาก็อตลี่ขอร้อง ผมมาสักตัวดิ ผม ไอ้ตังผม สุ่มทีละกล่องฮะหมดแล้วตังกู ขอร้อง โอ้โห โอ้โห เฮ้ยโอ้โห โอ้โหเรียบร้อยทุกคนน่าจะเจ๊งว่ะ ตังเหลือเก้าร้อยละ โอ้โห โอเคฮะครั้งสุดท้ายก็อตลี่โอ้โหนี่ก็อตลี่กูถือบอลเลย โอ้โอเคนะเอาว่าสำหรับคลิปนี้นะก็ต้องขอลาไปก่อนกันละกันนะครับผมนะฮะโอเคเดี๋ยวมาลองนับดูก่อนกันละกันนะฮะว่าก็อตลี่แม่ผมอาจจะตาพลาดไม่ได้วะทุกคน เฉย เปิดดิอะไร นะขอดวงดีกับเขาบ้างโอ้โห เฮ้ยโอเคฮะได้แซนแมนกี่ตัวนะมานับกันดีกว่านะครับผมนะนี้ ตรงนี้ ได้มาหนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้าได้มาเก้าตัวนะครับผมนะฮะลบอันหนึ่งก็ได้มาแปดตัวนะครับผมเพราะว่าของผมมีอยู่แล้วอยู่อันหนึ่งนะครับผมนะอันนี้โอเคฮะเดี๋ยวผมก็จะแจกนะครับผมสำหรับตัวไททันแซนแมนนะก็เพียงแค่โหลดคลิปเอ้ยไม่ใช่โหลดคลิปเดี๋ยวโหลดแอปที่อยู่ใต้คลิปนะครับแล้วก็ทำการแคปหน้าจอนะครับผมนะเขาเรียกว่าอะไรเปิดแอปก่อนนะแล้วแคปหน้าจอแล้วส่งมาทางเพจผมนั่นเองนะครับผมนะแล้วก็ใส่ชื่อ Roblox มานะเดี๋ยวผมจะมานั่งสุ่มนั่นเองนะครับผมนะสำหรับคลิปนี้ bye ผมนะเจอกันในคลิปหน้านะครับผม bye